โอ้ น่าสนใจนะครับ สำหรับข้อมูลนี้เดี๋ยวต้องลองเล่นด้วย แต่ไปฟังเขาก่อนดีกว่า
คุณกิติค่าทางคาซ่ารู้สึกดีมาก สิบสาม ชั่วโมงที่แล้ว เพื่อนของกิติค่าเฮ้ยยอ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 ยเพิ่งรู้ว่า Messenger สามารถแปลข้อความได้ เบื้องต้นคือไทยเป็นอังกฤษค่ะสำหรับเราชาวสายตาแค่ปัดลงหาเมนูแปลตรงข้อความนั้นๆแตะสองครั้งแล้วรอแป๊บหนึ่งทีนี้พออ่านข้อความที่กดแปลมันก็จะแสดงผลเป็นภาษาอังกฤษเลยยอยอยนี่ในกรณีที่แปลจากไทยเป็นอังกฤษนะส่วนภาษาอื่นๆยังไม่ได้ลองแต่แค่นี้ก็ถือว่าว้าวมากแน่จริงจังงงงงงไปค่ะสาวๆการแอวฝรั่งจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วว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 วใบหน้าหัวเราะจนลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นใบหน้าหัวเราะจนลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นยกมือที่มีโทนผิวสีขาวปานกลางขึ้นฉลองเดี๋ยวเดี๋ยวห้าร้อยห้าสิบห้าประโยชน์ในการใช้ทำงานก็มีเนอะเพื่อนๆที่สนใจลองไปทดสอบใช้งานกันได้นะคะแล้วก็มาแชร์กันนนนนนใบหน้าแมวความสุขใต้ฟาวิราซีรีรังครัว
ครับผมแหมก็ติดหลายๆท่านก็ขออภัยนะครับ เพราะหลายๆคนก็เขียนถูกใจกดถูกใจกดแชร์กัน แต่ก็ต้องให้ข้อมูลเท่าที่ได้ทดสอบนะครับผม ถ้ายังไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยเนี่ยอย่างที่ คุณกิตติกาใช้น้องปิ่นหรือเปล่าขออนุญาตนะครับ ข้อมูลนี้นะครับผม ในคอมเมนต์ก็ได้บอกเหมือนกันว่าสิ่งที่เราแปลได้ ใน Messenger นะครับใน Messenger แชทที่เราคุยด้วยเนี่ย สิ่งที่เราส่งเป็นคนส่งเป็นคนคุยไปเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ว่าเราจะแปลได้เฉพาะ ข้อความของ คนอื่นที่เราคุยด้วยคนฝั่งตรงข้ามนะครับ และ เอ่อเอาแบบ default ก่อนนะ ถ้าคุณใช้เมนู Messenger ภาษาอังกฤษ คุณก็จะแปลข้อความ เออภาษาไทยเป็นอังกฤษได้เกิดเราภาษาภาษาไทยเป็นอังกฤษได้ แต่ ถ้าเราเอ่อเป็นในส่วนของ เมนู Messenger เป็นภาษาไทยแบบผมเนี่ย ผมใช้ Messenger เป็นภาษาไทย เดี๋ยวขออนุญาต
สิบห้า สิบหัวสุดท้าย สิบสอง นาทีที่แล้ว เห็นข้อความแล้ว โจ้เมืองนนท์การสนทนาพิมพ์ข้อความ
อ่า เนี่ยครับ
ช่องป้อนข้อความ
ผมพอดีผม ได้ลองสนทนากับพี่โจเมืองนนท์นะครับ โดย รบกวนให้พี่โจส่งเป็นภาษาอังกฤษมาให้ผมนะครับ ข้อความว่า
คุณดิสเฟรเดวันที่เจ็ดมัชหนึ่งพัน
อ่านี่ครับ
สิบหก
ปึ๊บ
หัว คุณดิสโจเมืองนนท์ดิสเฟรเดวันที่เจ็ดมัชหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus is asking when เอ ไอ learning event digital featuring perfection with เอ ไอ join us on Zoom for an engaging session in the afternoon แต่ครั้งเพื่อดูเวลาข้อความและ
อ่ะ เหมือนแบบเนี้ยเกิดคือผมใช้ Messenger เมนูภาษาไทยนะครับ แล้วดันเราดันคุยกับคนที่คุยภาษาอังกฤษเนี่ยครับ อ่าอันนี้คือสมมุติพี่โจเมืองนนท์เป็นคนต่างชาติแล้วกัน ผมผมส่งภาษาไทยไปแต่พี่โจตอบเป็นภาษาอังกฤษกลับมา เราอยากจะอ่านเป็นภาษาไทยก็หนึ่งนิ้วปัดลง
ตอบกลับ
ปัดลง
คัดลอก
ปัดลง
แปล
เนี่ยครับเหมือนที่น้องปิ่นหรือคุณปิ่นบอกเลย แต่ว่า กลับกันก็คือน้องปิ่นน่าจะใช้ Messenger ภาษาอังกฤษนะครับอ่าเราก็เนี่ย
คัดลอกแปล
แปลเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งแปลตึ้ง อ่ะแล้วคราวนี้ก็ปัดคือเขาก็จะมีการเตือนมาว่าตอนนี้จะใช้ความสามารถของ Facebook ตัว Messenger นะครับเรื่องของการแปลเราก็ตกลงไป หลังจากนั้นเมื่อเรากดแปลแล้วปัดขวามา
แตะสองครั้งเพื่อเปิดโปรไฟล์โจเมืองนนท์วันศุกร์นี้วันที่เจ็ด
อ่า
March หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus จากกิจกรรมการเรียนรู้ เอ ไอ ชื่อว่า Digital Featuring Perfection with เอ ไอ มาร่วมกับเราบน Zoom สอนีกหิตสระอาหอรับ session การมีส่วนร่วมในตอนบ่าย
เนี่ยอย่างน้อย
แตะสองครั้งเพื่อดูเวลาของข้อ
เขาก็แปลภาษาอังกฤษเป็นไทยให้ผมเนี่ยผมปัดซ้ายมา
วันศุกร์นี้วันที่เจ็ด March หนึ่งคุณ
เนี่ย
This Friday วันที่เจ็ด March หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus is asking when เอ ไอ learning event Digital Featuring
อันอันนี้คือข้อความเก่านะที่ผมลองส่งให้พี่โจแล้วพี่โจส่งกลับผมเนี่ยแต่ข้อความที่แปลแล้วเป็นภาษาไทยเนี่ย
วันศุกร์นี้วันที่เจ็ด March หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus จากกิจกรรมการเรียนรู้ เอ ไอ ชื่อว่า Digital Featuring Perfection with เอ ไอ
แต่วันที่เจ็ดมาร์ชนะครับมาร์ชคือควรจะแปลเป็นมีนาคมแต่เขาก็ไม่ได้แปลก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าใน บทความของใน ฟีด Facebook ของคุณกิติกาเนี่ยน่าจะใช้เป็น Messenger เป็นเมนูภาษาอังกฤษดังนั้นถ้าเราเจอข้อความภาษาไทยก็ปัดลงหาคำว่า translate แล้วเคาะปุ๊บเขาก็จะ แปลเป็นภาษาอังกฤษให้อย่างเงี้ยนะครับผมอืมมันก็ทำได้หลายอย่างแต่ว่าเราอาจจะต้องรู้ว่าวิธีการใช้งานถ้าเราใช้ Messenger ภาษาไทย ก็แปลจากอังกฤษเป็นไทยได้ถ้าใช้ Messenger ภาษาอังกฤษก็แปลไทยเป็นอังกฤษเออผมเริ่มสับสนชีวิตตัวเองแล้วลองไปใช้งานกันดูนะครับแต่ว่าอ่าอย่างเช่นอันนึงผมส่งไปว่า
โจเมืองนนท์แตะสองครั้งเพื่อดูข้อความเดิม คุณสวัสดีครับทดสอบนะครับพี่อย่าลืมกิจกรรมวันศุกร์นี้นะครับแตะสองครั้งเพื่อดูเวลาของข้อความ
เรามีกิจกรรมนะครับกิจกรรมในวันศุกร์นี้นะครับเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเวิร์กช็อปชื่อว่า Digital Featuring เพลิดพริ้งกับ เอ ไอ นะครับ ใครที่อยากมาเรียนรู้เรื่องของ เอ ไอ มีอัปเดตอะไรบ้างในปี สองพันยี่สิบห้า จะเข้าร่วมประกวดหรือไม่ได้เข้าร่วมประกวดในกิจกรรมของ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครั้งนี้นะครับก็สามารถมาเรียนรู้กับทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ได้โดยเข้าผ่านลิงก์ Zoom เดี๋ยวยังไงผมจะมีการแปะลิงก์ Zoom ใน description ให้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคตรงเนี้ยถ้าตัวเป็นตัวเราเป็นคนส่งคุยอันนี้ตัวผมเองนะเป็นคนส่งคุยกับพี่โจผมหนึ่งนิ้วปัดลง
ตอบกลับ
เนี่ย
คัดลอก
ปัดลง
ส่งต่อ
ปัดลง
ดันปักหมุดยกเลิกการส่ง
ไม่ได้อะไม่เจอเมนูแปลภาษานะครับไม่เจอเมนูแปลเออมันแปลไม่ได้เหรอถ้าเราเป็นผู้ส่งก็เออเดี๋ยวลองดู
คุณสวัสดีครับทดสอบนะครับที่อย่าลืมกิจกรรมวันศุกร์นี้นะครับ
อ่าหนึ่งนิ้วแตะสามครั้งตึกตึกตึก
หัวใจสีแดงปุ่มอาจยกเลิกปุ่ม
หัวใจสีแดง ยกเลิก
หัวใจสีแดงใบหน้ายิ้มยิงฟันใบหน้าประหลาดใบหน้าร้องใบหน้าโกรธจนหน้านิ้วโป้งชี้ขึ้นดู reaction เพิ่มเติมตอบกลับ button
อ่า
คัดลอก button ลบ button เพิ่มเติม button
อ่า อ่าเพิ่มเติมเพิ่มเติมมีอะไรอีกไหมเพิ่มเติมมีไหม
ยกเลิกปุ่ม หัวใจสีแดงใบหน้ายิ้มใบหน้าใบหน้าใบหน้านิ้วโป้งดูรีส่งต่อดัน
อ่า
button ปักหมุด button เพิ่มเติมบัตเพิ่มเติม button
อ่าเพิ่มเติมแล้วเพิ่มเติมมีไหมอ่ะ
ยกเลิกปุ่มหัวใจใบหน้ายิ้มยิงฟันกับเพิ่มเติมบัตลบ button
อ้าว
คัดลอกบัตตอบกลับ button
ไม่มีอ่ะไม่มีแปล
ดู reaction เพิ่มเติมนิ้วโป้งชี้ขึ้น
ไม่มีแปลครับเพื่อนๆก็ ลองนำไปใช้งานกันดูนะเผื่อใครที่อยู่ๆเพื่อนส่งบทความภาษาอังกฤษมาให้ แล้วเออ ไม่อยากก๊อปไปใช้แปลภาษาที่อื่นก็ปัดลงปัดลงที่ตรงข้อความนั้นนะครับบน iOS นะแล้วถ้าบน Android อ่ะเออเดี๋ยวต้องลองบน Android Android ทำไงอ่ะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆครับ ถ้า Android ทำไงเนาะ
การตั้งค่าเสียง รอสักครู่
อ้าวรอสักครู่เหรอ
เพื่อน Pixel Launcher ระดับเสียงของการช่วยเหลือพิเศษคำแนะนำเกี่ยวกับแอปค้นหาในโทรศัพท์
เนี่ย เข้าอ่ะเดี๋ยวผมหา Messenger ก่อนนะครับ Messenger
ที่อยู่ได้อยู่ในการค้าสอง Messages มีการแจ้งเตือนจาก Messenger มี
อ่า Messenger เสียงเร็วหน่อยนะ
รูปโปรไฟล์โจดิสฟรีหนึ่งพันสี่ร้อยโจดิสฟรีเดย์วันที่เจ็ดมกราคมหนึ่งพันสี่ร้อยสี่ plus is asking when A I learning event ดอกจันดอกจัน
อ่าเดี๋ยวนะครับ อันนี้บน Android เนาะ เราก็ใช้ หนึ่งนิ้วแตะสามครั้ง <laughs> ไม่ใช่ไม่
digital featuring perfection with A I ดอกจันดอกจันโจนไอซอน
ได้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองค้างไว้ตึกตึกหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่สองค้างไว้
หัวใจสีแดง ยิ้มตาหยีอ้าปาก
อ่า
ร้องไห้
เนี่ยครับ
แข็งความรู้สึกมีรายการ หัวใจสีแดงรูปภาพ
อ่าเราก็ปัดขวามาเรื่อยๆ
ยิ้มตาหยีอ้าปากรูปภาพ ร้องไห้ ข้อความใหม่จากแฮปปี้ทูชูนิ้วโป้งขึ้นตอบกลับ
อ่า เดี๋ยวนะครับ
ปุ่ม คัดลอก ปุ่มแปลปุ่ม
อ่า อันนี้ไงมีแปลนะครับก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองแช่ไว้ในข้อความภาษาอย่างเช่นผมใช้ Messenger ภาษาไทยนะครับ พี่โจเมืองนนท์ส่งภาษาอังกฤษมาให้ผมผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองค้างไว้แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆก็จะมี
คัดลอก แปลปุ่ม
แปลครับเราก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ
Messenger ปิด ปุ่ม
นี่
อ่านข้อความในภาษาที่คุณต้องการส่วน หัวอยู่ในรายการ
เนี่ยคือถ้าเข้าใช้งานครั้งแรกที่ยังไม่เคยแปลเนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายอย่างเงี้ย
เนื้อความของข้อความที่คุณแปลจะแชร์กับมีท่าเพื่อให้บริการแปลภาษา
นี่ครับ
ตกลง ปุ่ม
อ่าเราก็ปัดมาที่คำว่าตกลงแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
Messenger ข้อความใหม่จากแฮปปี้
ปั๊บ อ่าเดี๋ยวนะครับ
นายหมอคอมเด็หนึ่งพันรูปโปรไฟล์ โจ วันศุกร์นี้ วันที่เจ็ดมกราคมหนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ plus จากกิจกรรมการเรียนรู้ เอ ไอ ชื่อว่าดอกจันดอกจัน Digital Featuring Perfection with เอ ไอ ดอกจันดอกจันมาร่วมกับเราบน ซูมซอนีคหิตสระอาหอรัก
อ่าประมาณนี้นะครับผมเป็นจริงๆ Digital Featuring เพลิดพริ้งกับ เอไอนะครับ
ข้อความใหม่จาก
<laughs> เดี๋ยวนะครับ
Pixel Launcher หน้าแรก
ข้อความใหม่เยอะนะครับเอาเป็นว่าอ่ะขอบคุณน้องปิ่นกิติกาด้วยที่มาแนะนำ ใครใช้เมนูอังกฤษเนี่ยจะ แปลจากข้อความไทยไปเป็นอังกฤษได้ส่วนใครใช้ Messenger ภาษาไทยก็แปลข้อความอังกฤษเป็นไทยได้นะครับผมอืมมัน เออจริงๆเขาน่าจะให้เราสลับแบบสวิตช์ไปสวิตช์มาหรือมันมีวิธีใครมีวิธีใหม่อะไรเพิ่มเติมได้นะครับผมเองเดี๋ยวนี้ก็ทั้งหาความรู้ด้วยแล้วก็ฟังข้อความจากเพื่อนๆแล้วก็นำมาทดลองกันทั้งระบบ iOS เพราะน้องน้องปิ่นกิติกาแนะนำบน iOS บน Android ก็ต้องใช้เจอข้อความนั้นแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองแช่ไว้อ่าบนบน iPhone เนี่ยได้ทั้งหนึ่งนิ้วปัดลงได้ทั้งหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งครั้งที่สองแช่ไว้และหนึ่งนิ้วแตะสามครั้งด้วยอืมบน iPhone อาจจะมีวิธีเยอะหรือว่าบน Android ก็มีอาจจะมีวิธีมากกว่านี้ก็ได้แต่ผมเองก็ลองตามสไตล์นายหมอคอมนะครับไม่ผิดไม่ถูกแต่เพียงแค่ว่าเรียนรู้และเดินทางไปกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ร่วมเติบโตเรียนรู้ผิดถูกไม่รู้รู้เพียงแค่อยากแบ่งปัน ขอบคุณกับความรู้ขอบคุณทั้งคุณปิ่นกิติกาขอบคุณพี่โจมนนท์ที่ช่วยส่งในส่วนของตรงนี้เพราะ มันมันไม่สามารถส่งเองแล้วแปลของตัวเองได้ต้องเป็นคนอื่นส่งมานะอันนี้เห็นเฮ้ถ้าเป็น อ่านในความคิดเห็นความรู้นี้น้องบังนะครับน้องบังเออชื่อบุญน้องบังบุญยฤทธิ์อ่าก็มีการเขียนแสดงความคิดเห็นไว้ก็เลยได้ความรู้นี้มาด้วยขอบคุณมากๆจริงๆครับวันนี้ลาไปก่อนจริงๆแล้วสวัสดีครับผม